สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เอามะม่วงมานำเสนอ ดูมะม่วงค่ะ อยากบอกว่ามะม่วงนี่ เราปลูกเองนะคะ ก็ตอนนี้ก็งอมแล้วค่ะ งอมหอมทั้งบ้านเลย อยากบอกเพื่อนๆว่าการที่เราปลูกผลไม้เอง เรามีไว้กินเองนี่ มันสุดยอดเลยนะคะ ค่ะ กำลังหอม กำลังหอม อย่างนี้ต้องอะไรคะ ข้าวเหนียวมะม่วงเนาะค่ะเนาะ โอ้ ข้าวเหนียวมะม่วงเหมาะมากเลยค่ะ บ้านสวนนกสวย ไม่มีอะไรนำเสนอวันนี้ มีมะม่วงค่ะ ข้างหลังนู้นไปนู่นก็เป็น เป็นป่า เป็น เป็นสวนผลไม้ เป็นสวนมะม่วง สวนกล้วยนะคะ แล้วก็เป็น อ่า ฟาร์มนกค่ะ เป็น อ่า อ่า เป็นฟาร์มนกค่ะ อากาศวันนี้ก็จะร้อนมากเลยค่ะ อากาศสุดๆเลยแหละวันนี้ ถ้าใครทำงานกลางแดดก็ โอ้ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เหนื่อยก็กินน้ำพักร่มกันบ้างนะคะ ดูแดด โอ้ย แดดวันนี้ร้อนมาก ว้าย เห็นแดดแล้ว จะเป็นลมละ แดดแรงเกิน มาค่ะ มาดูมะม่วงกันต่อ นี่มะม่วงค่ะ ช่วงนี้มะม่วงที่ไหนก็เจอแต่มะม่วง มันก็จะเป็นแบบทรงแบบขายไม่ออกหรือว่าราคาถูก เขาก็จะกวนกันนะคะ มะม่วงหน้านี้ ใครมีเยอะๆเขาก็เก็บมากวน กวนเอาไว้กินเวลามันหมดหนามันเวลามันวาย มีประโยชน์ทำให้เรา เอ่อ มีอาหารว่าง มีของว่างรับประทาน มีของว่างกินนะคะ นี่ค่ะ บ้านสวนนกสวยก็มีมะม่วงนำเสนอนะคะวันนี้ มะม่วงกะล่อน มะม่วงกะล่อนนี่ก็ดกดก มันเกิดขึ้นเอง ว่าจะตัดทิ้ง คิดไปคิดมาก็เลย เออ เอาไว้ เพราะมันอยู่ติดรั้ว เอาไว้ก็เลยเนี่ย ออกลูกมาเหลือกินเหลือ รับประทานเลยค่ะ มะม่วงกะล่อน มันเป็นมะม่วงป่า มะม่วงโบราณเนาะค่ะเนาะ ส่วนมะม่วง เอ่อ น้ำดอกไม้สีทองนี่เราก็ปลูก ปลูกเอาไว้ ก็ สองสามปีก็ได้กินแล้วนะคะ ไม่นานนะคะ เพื่อนๆ ทำอะไรกันอยู่คะช่วงนี้ บางคนเกษียณงานแล้วก็อยู่บ้านแล้วค่ะเนาะ ไม่มีอะไรทำก็ มีสวนหย่อมเล็กๆ ทำนู่นทำนี่ บางคนก็ยังทำงานอยู่ก็ทำงานกันไปนะคะ สู้ๆอดทนค่ะ วันนี้วันเสาร์ ก็บางคนก็ทำราชการก็ได้พักหยุด คนไหนก็บางคนก็อยู่บ้านเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน ก็ ทำไปค่ะ ไม่มีวันหยุด นะคะเนาะ คนเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน คนอยู่บ้านนี่ไม่มีวันหยุดนะคะ แต่มันมีความสุขเพราะว่ามัน มันอยู่ กับตัวเอง อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับบ้าน อ่า ก็ถือว่า มีความสุข อีกระดับหนึ่งนะคะ คนทำงานเขาก็มีเงินเดือน คนอยู่บ้านไม่มีเงินเดือน แต่ก็มีความสุข เพราะเราอยู่กับธรรมชาติ อยู่กับ ลูกหลาน กับสิ่งแวดล้อม ค่ะ มะม่วงกำลัง หอม กำลังงอม น่ากินมากค่ะ
หนึ่งเดือน ฝั่งนี้ไม่ว่า
แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม บ้านสวนนกสวยค่ะ ก็มีแต่ของบ้านๆนี่แหละค่ะให้ชม ขอบคุณมากนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์นะคะ กด ซับสไครบ์ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามารับชม